คุณรู้ไหมครับว่าปีที่แล้วตามใจปรารถนา ขายหมูดำหันได้ทั้งหมดกี่ตัว วันนี้ผมดีใจมากนะครับที่จะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าวันนี้เราได้ทำเมนูใหม่ที่เป็นตัว top แบบ top สุดๆเลยนะครับ ก็คือหมูดำหันเก้ารสชาตินะครับ หมูหันที่ดีเพื่อคนที่สำคัญ หมูดำหันเก้ารสชาตินั้นเป็นยังไง ตามมาดูเลยครับ ตามใจปรารถนาปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เราปรับปรุงเวลาเปิดปิดใหม่นะครับ ทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับ และเราได้ปรับปรุงบรรยากาศร้านใหม่ทั้งหมดนะครับ รีโนเวทใหม่หมดเลย โซน outdoor นะครับ เราก็จะมีบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นสวนสวยๆ ไว้ให้นั่งชิลกันได้นะครับ ค่ำคืนก็จะมีโชว์แสงสีและเสียงมาให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกันด้วยนะครับ โซน indoor นะครับ เราปรับเปลี่ยนสไตล์ให้เป็น cozy นะครับ มีความอบอุ่น แล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ เราก็เพิ่มเครื่องปรับอากาศแบบ ไอ ซี Air นะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศที่เรานำเข้ามาเองนะครับ เย็นสบายเลย แล้วก็ภายในก็จะมีดนตรีสดนะครับ เริ่มจากวันจันทร์ทุกวันจันทร์จะมีศิลปินประจำนะครับ กำปั้นบาซู ไมกี้แบ็กจาก The Voice นะครับ ทุกวันพุธนะครับ พบกับน้อง แอน In Motion Town นะครับ เจ้าของบทเพลงเหตุเกิดจากความเหงานะครับ จะมาบรรเลงเพลงดนตรีสดให้ทุกคนได้ฟังแบบ full band นะครับ ทุกวันจะมีการแสดงดนตรีสดแบบ full band นะครับ ไม่ใช่ folk song นะครับ ทุกวันศุกร์ศิลปินรับเชิญจะมาประจำที่นี่นะครับ หลายคนหลายสไตล์นะครับ จัดเป็นคอนเสิร์ตแบบเล็กๆ มินิคอนเสิร์ตเบาๆ แต่รับรองว่าสุดยอดแน่นอน เพราะว่าเราจัดแบบ full band เลย แล้วที่พลาดไม่ได้เลยคือเมนูสไตล์ใหม่นะครับ ของตามใจปรารถนานะครับ คุณมาที่นี่ถ้าเป็นในมื้อกลางวัน เราก็จะมีเมนูแนวแนวคาเฟ่ไว้ให้บริการด้วยนะครับ ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม เพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงก็คือตอนนี้ตามใจปรารถนามีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารยุโรป อาหารเกาหลี เพิ่มโซนญี่ปุ่นเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยมา หรือเคยมาแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ กลับมาที่เมนูหมูดำหันเก้ารสชาติของเรานะครับ ทำไมมันถึงมีเก้ารสชาติ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวหมูดำที่เราคัดเลือกมาปกติในราคา สามพันห้าร้อย บาทนั้น เราก็คัดมาดีอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับหมูดำหันเก้ารสชาติที่เราคัดมานะครับ มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราคัดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความพิเศษมีมากกว่าแน่นอน เราจะใช้หมูที่ดีที่สุดเท่าที่เราคัดได้เลยนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วรสชาติที่ได้มานอกเหนือจากนั้นจะเป็นรสชาติจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ เราจะมีให้คุณได้สัมผัสทั้งซอสและผงปรุงรสทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกัน ซึ่งเป็นรสชาติที่เรารวมมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมูดำหัน เก้า รสชาติจะเป็นรสชาติที่แตกต่าง แล้วสิ่งที่สุดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ ถ้าคุณสั่งแบบ Delivery กระเป๋าหนังที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นการดีไซน์ที่รับรองว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตแล้วก็ใช้วิธีการทำแบบมือนะครับ หรือ handmade นั่นเอง แต่ละใบที่พิถีพิถันออกมา เหมาะสำหรับการเป็นของฝากของขวัญให้กับคนที่สำคัญสำหรับเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมขอใช้คำว่า หมูหันที่ดีเพื่อคนที่สำคัญสำหรับหมูดำหันเก้ารสชาติตามใจปรารถนา และ Presentation แบบใหม่นี้สำหรับหมูดำหันเก้ารสชาตินะครับสำหรับผู้ที่มาทานที่ร้านนะครับ แล้วอย่าลืมนำกระเป๋าหนังเรากลับไปด้วยนะครับ ทุกคนคงอยากรู้แล้วนะครับว่าหมูดำหันเก้ารสชาติราคาเท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านเห็นในเซตนี้นะครับ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทครับ และเฉลยนะครับสำหรับหมูดำหันตามใจปรารถนานะครับ ยอดขายปีที่แล้วแบบ Delivery แบบเสิร์ฟที่ร้าน แบบแช่เย็นแช่แข็งส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ยอดขายทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย ตัวครับ เป็นเงินก็คูณไปตัวละ สามพันห้าร้อย บาท ก็อยู่ที่ สามสิบห้าล้านเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ส่วนเมนูหมูดำหันเก้ารสชาตินะครับ เราจะมีจำหน่ายแค่เฉพาะหน้าร้านตามใจปรารถนาเท่านั้นนะครับ แล้วก็แบบ Delivery นะครับ แบบแช่เย็นแช่แข็งไม่มีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับให้การสนับสนุนผมมาตลอดปีที่แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆจากใจครับ พบกันใหม่ตามใจปรารถนานะครับ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงคืนทุกวัน มีดนตรีสดแบบ full band และบรรยากาศแนวใหม่ที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน สำหรับผู้ที่เคยมาแล้วมาใหม่ครับ ดีกว่าเดิม ขอบคุณมากครับ